Nu, det var mange måneder, ikke? Den er så flot, så flot, så flot. Øh. Og hilser din kone til mig. Har hun det godt? Ja, dejligt, dejligt. Ja. Også dig, har du også godt? Åh, ja, det kan jeg godt sige. Ja, ja. Mm. Åh, สวยสวยสวย Det er rigtig flot. Den er roserøg hele, aller have. Det hele, ja. ดอกกุหลาบเล็กๆค่ะ มีหมู่ เล็กๆ น่ารัก <laughs> โอ้ย Ja. Den er så flot, så flot, så flot, så flot. Ja, utrolig flot. Oh, ja. Er din kone ikke hjemme? Nå. Ah, ja, hvor godt, ja. Uh. Ja. Det er rigtig flot, ja. สวยมากเลยค่ะ Meget, meget flot, ja. Ja. อ่าฮะ สวยไหมคะ อืม อืม <laughs> เออ Utrolig flot. โอ้ พุ่มใหญ่มากเลยค่ะ Ja. Store busk. โอ้ det er rigtig flot, ja. Også den her.
Det er.
Ja, også derude.
Men jeg plejer at have mange flere.
จ้า มาแข่งฝรั่งพะนะ จักว่าจ้ามาแข่งฝรั่ง เหลืองอลามงามตาจังเลย เหลืองอลามงามตาจังเลยจ้า ไปเดินอีกปกลิ้นเดินอีกลูก ตัวนี้กระดก งามปะจ้า ดูนะ ทางนี้ลูกละโปกลิ้น เดี๋ยวโปกลิ้นกิน หมากแข้งฝรั่งพะนะค่ะ เขาจะเอาไปเฮ็ดอีหยังบุอัน เขาจะเอาไปต้มเฮ็ดเฮ็ดเจลเฮ็ดหยังแหมเอาไว้กินกับอีหยังก็บ่รู้แต่มันกินได้ บัดนี้อั่น คนไทยมาอยู่นี่เพิ่นก็เอาหน่วยอ่อนๆ เพิ่นเอาหน่วยอ่อนไปกินจ้ะจ้ะแต่ก็บ่กล้ากินนำเพิ่นเนาะ คนไทยของนอร์เวย์ก็มีเขาเจ้ากินหมากอันนี้ล่ะ งามบ่จ้า อองตองแองแตง อองตองแองแตงเนาะ หลายต้นอยู่ค่ะงามอยู่เหลืองเต็มถนนอยู่ สวยบ่จ้านั่นก็แดงอองตอง มื้อนี้อากาศดีจ้าวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมหน้าร้อนเพิ่งมา สิงหาหวังว่า หวังว่าอากาศคงดีนะจ้า หวังว่าอากาศดีสิงหางามบ่จ้า สวยไหมจ้า สวยไหมจ้าสวยไหมจ้า